ท่านใดที่คิดว่านาฬิกาทางซ้ายมือเป็นนาฬิกาของปลอมยกมือขึ้นครับ นี่ตอบตัวเองในใจเลยนะ ท่านใดคิดว่านาฬิกาทางขวามือเป็นนาฬิกาของปลอมยกมือขึ้นได้เลยครับ เฉลยนะครับ สินค้าของปลอมคือ สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพีช watch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูนาฬิกาแท้ปลอมในนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า GA-2100-1A1 นาฬิการุ่นนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นนาฬิกาที่ขายดีมากๆ และเป็นนาฬิกาที่ยอดนิยมมากๆ ในตอนนี้นะครับมีการขายสินค้าของปลอมเกิดขึ้นแล้ว และในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แนะนำวิธีการดูของแท้ของปลอม แต่ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับไม่สนับสนุนในการซื้อสินค้าของปลอม เพราะมันผิดกฎหมาย อันนี้ย้ำแล้วนะครับ นี่บอกไว้เลยนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆได้ทายครับว่าทางซ้ายมือหรือทางขวามือนะครับเป็นสินค้าของปลอม ท่านใดที่คิดว่านาฬิกาทางซ้ายมือเป็นนาฬิกาของปลอมยกมือขึ้นครับ นี่ตอบตัวเองในใจเลยนะ ท่านใดคิดว่านาฬิกาทางขวามือเป็นนาฬิกาของปลอม ยกมือขึ้นได้เลยครับ เฉลยนะครับ สินค้าของปลอมคือนาฬิกาทางด้านซ้ายมือ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอบถูก อันนี้ผมบอกเลยว่าผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอบถูก เพราะว่าพอมานำมาเปรียบเทียบกันแบบนี้นะครับ เราจะเห็นความแตกต่างของวัสดุ เพื่อน ๆ ดูวัสดุครับ วัสดุถ้าเราดูดี ๆ นะ จะสังเกตว่าทางซ้ายมือที่เป็นของปลอมเนี่ย วัสดุมันดูเกรดต่ำมาก ๆ แล้วก็ดูไม่ดีเลยนะฮะ ดูแบบน่าจะพังง่ายในความคิดของผมนะ คือน่าจะพังง่าย ทางขวามือเป็นสินค้าของแท้เนี่ย วัสดุดูดีกว่า ดูแพงกว่า ให้รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่า เห็นไหมฮะ นี่ คราวนี้เรามาดูองค์ประกอบโดยรวมของนาฬิกาทั้งสองเรือนว่าของแท้และของปลอมเป็นยังไง เพื่อนๆตั้งใจดูนะ ขอเริ่มจากของปลอมก่อน ของปลอมครับให้เพื่อนดู วัสดุต่างๆเนี่ยมันดูไม่ดีเลยนะฮะ สายครับ ให้สังเกตนะ จริงๆของแท้ของปลอมดูง่ายครับ เพราะวัสดุมันจะไม่เหมือน นี่ครับ นี่มันจะดูบางๆ สายมันจะดูบางๆ ดูคุณภาพต่ำนะครับ ด้านหลัง ฝานหลังจะมีลักษณะที่เป็นลักษณะนูนนะครับ เรือนนี้ เห็นไหมมันจะนูนขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยครับ สาย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบแบบจุดต่อจุดให้อีกครั้งนะครับ อันนี้คือสินค้าของปลอมก่อน ให้ดูของปลอมก่อน ต่อมาครับเรามาดูของแท้กัน นี่คือสินค้าของแท้ครับ GA-2100 ให้ดูรหัสแท็กด้วยเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ GA-2100-1A1DR โมดูลเครื่องคือ 5611 ครับ นี่คือใบแท็ก นี่จะเรียกว่าใบแท็ก แต่อย่าไปยึดติดว่าสินค้าของแท้จะมีใบแท็ก เพราะของปลอมมันก็มีเหมือนกัน ฟังคำพูดของผมนะครับว่านาฬิกาทั้งเรือนยังปลอมได้เลยนับภาษาอะไรกับแค่กระดาษใบเดียว หรือสติ๊กเกอร์1แผ่น หรือแค่ด้าย1เส้น มันไม่สามารถการันตีได้ว่านาฬิกาตัวนั้นเป็นของแท้หรือของปลอม ให้ดูนาฬิกาเป็นที่สำคัญครับ เพราะนาฬิกาเป็นจุดที่ดูง่ายที่สุดละ นี่ครับวัสดุ เห็นวัสดุไหม วัสดุแตกต่างกับตัวแรกมากๆ วัสดุดูดีกว่า ดูแข็งแรงกว่า ดูทนทานมากกว่า เห็นไหมครับ ด้านหลังครับ ฝาหลังนี่เป็นสินค้าของบริษัท CMG นะครับ ฝาหลังมีลักษณะเรียบ เอาละ คราวนี้เพื่อนๆดูทั้ง2แบบแล้ว ผมจะเอาให้เพื่อนๆนะครับได้ชมแบบใกล้ๆทั้ง2แบบแล้วเปรียบเทียบกันแบบจุดต่อจุดเลย เอาละมาชมกัน เอาละครับ เราจะมาชมความแตกต่างของจุดแต่ละจุดของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนนะครับ จุดแรกอย่างที่บอกครับ ให้สังเกตนะก็คือวัสดุไม่เหมือน อันนี้เป็นจุดที่ดูง่ายมาก วัสดุและการให้รายละเอียดต่างๆ บนหน้าจอของนาฬิกาเนี่ยไม่เหมือนเลยนะครับ ของปลอมยังทำได้ไม่เหมือนกับของแท้อ้อพูดถึงของปลอม ของปลอมที่เอามาในวันนี้ทางซ้ายมือนี้นะครับ เป็นสินค้าแบบเกรด Mirror คือเกรดที่เหมือนกับการส่องกระจกเข้าหากัน เห็นไหมมันจะเหมือนกับของแท้เลยนะครับ เกรดนี้เท่านั้นที่บอกว่าเหมือนจริงๆนะครับ อีกเกรดหนึ่งที่ไม่เหมือนแต่มีความคล้ายคือเกรดก๊อปปี้ เกรดก๊อปปี้เนี่ยนะครับจะเป็นสินค้าที่ทำขึ้นมาคล้ายกับของแท้ แต่ไม่เหมือนกับของแท้ ซึ่งต่างกับเกรด Mirror เกรด Mirror เนี่ยจะเหมือนกับของแท้แบบเหมือนกับส่องกระจกเข้าหากันเลยเห็นไหมครับนี่นะครับอันนี้อธิบายของปลอมนิดนึง เอาคราวนี้มาพูดต่อนะครับ อย่างที่บอกครับวัสดุรายละเอียดต่างๆบนหน้าจอเนี่ยของแท้ทางขวามือนี้นะครับทำได้ดีกว่าสวยงามมากกว่า แล้วก็ชัดเจนมากกว่า อีกจุดหนึ่งที่เห็นสังเกตได้ง่ายนะครับก็คือในส่วนของฝาหลัง เมื่อเทียบกันแบบนี้แล้วสังเกตไหมครับว่าฝาหลังของปลอมเนี่ยจะมีลักษณะที่นูนมากกว่า ของแท้จะเรียบเห็นไหมครับนี่คือจุดที่มันแตกต่างกันมากๆทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ต่อมาให้ดูที่ฝาหลัง ฝาหลังครับจะมีสติกเกอร์ของ CMG อยู่ถ้าเป็นสินค้าของแท้นะครับ แต่สติกเกอร์ตัวนี้เท่าที่ทราบมาณปัจจุบันนี้ก็มีของปลอมแล้วดังนั้นครับ อย่างที่บอกอย่างที่ย้ำครับว่าให้ดูที่นาฬิกาเป็นสำคัญ เราจะยังอยู่ที่ด้านหน้าของนาฬิกาอยู่นะครับด้านหน้านาฬิกา อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นาฬิกาของแท้ต่างกับของปลอมก็คือไฟครับ ไฟมันแตกต่างกันเยอะมากสำหรับรุ่นนี้ครับกดปุ่มไฟด้วยการกดปุ่มขวาบนตรงนี้ ให้สังเกตไฟของแท้ก่อนนะ มันจะเป็นไฟแบบนี้ นี่ มีทั้งไฟหน้าจอด้านใน แล้วก็ไฟด้านข้างแบบนี้ เห็นไฟด้านข้างไหมครับ นี่ไฟด้านข้างตรงนี้ มันจะมีไฟด้านข้างอยู่ นี่คือของแท้ คราวนี้มาดูของปลอมครับ ของปลอมครับ ไฟ นี่มันจะเป็นไฟแค่ในหน้าจออย่างเดียว เห็นไหมครับ ไฟสีเขียวบนหน้าจอ อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ด้านข้างตรงนี้ปกติมันจะมีไฟแต่รุ่นนี้ไม่มี ให้ดูนะ เห็นไหม ไม่มีนะครับ เห็นเป็นขีดขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ใช่นะฮะ ไม่มี เห็นไหมพอกดพร้อมกันมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เพื่อนๆดู ให้ดูด้านข้างนะครับ ของแท้จะเป็นไฟสีขาวออกมาจากทางประมาณ 5 นาฬิกาเลย นี่คือจุดที่มันแตกต่างนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของ การตั้งค่า ฟังก์ชันการตั้งค่าครับ ของแท้ เดี๋ยวนะ ผมรำคาญนี่เหลือเกินสายเนี่ยฮะ <laughs> ไอ้เจ้าของแท้เนี่ยนะฮะ กดปุ่มซ้ายบนเนี่ยครับ ค้างไว้ประมาณ 3-4 วินาที มันจะเข้าสู่การตั้งค่า และเข็มมันจะหมุนวนไป กดได้ดูนะ 1 2 3 พอกดประมาณ 3 วินาทีจะเข้าสู่การตั้งค่า เข็มมันก็จะหมุนวนไปเพื่อจะหลบให้เราสามารถที่จะดูหน้าจอดิจิตอลได้ง่าย เห็นไหมครับ นี่คือสินค้าของแท้ คราวนี้มาดูสินค้าของปลอมกันขอกดกลับก่อน พอกดกลับเข็มก็จะวิ่งนะครับ กลับไปที่เดิม ของปลอมครับ เมื่อเรากดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ประมาณ 3 วินาที มาดูนะเกิดอะไรขึ้น 1 2 3เห็นไหมจะไม่ถึง 3 วิเลย เข็ม มันเป็นการปรับเข็มนะฮะหยุดหยุดหยุดนี่มันเป็นการปรับเข็มเห็นไหมครับว่าของปลอมเนี่ยแบบเกรด Mirror เนี่ยไม่เหมือนกับของแท้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับไม่เหมือนจริงๆนะครับ คราวนี้นะครับให้ดู ข้างหน้าหมดแล้วอ๋อข้างหน้าอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือในส่วนของตัวเลขด้านในตรงนี้ ตัวเลขด้านในสังเกตไหมว่าตัวเลขของปลอมเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเลขที่เล็กกว่า แล้วก็ไม่ชัดเจน ทางขวามือเป็นตัวเลขที่ขนาดหนากว่าใหญ่กว่า แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะครับตัวเลขของแท้ อีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้ง่ายสำหรับของแท้ของปลอมเป็นการพิสูจน์เลยนะว่าของปลอมยังไงก็ไม่เหมือนของแท้คือตรงนี้ฮะ คือในส่วนของสายนั่นเองนะครับ สาย นี่ผมเลือกแต่จุดที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วนะ จะไม่เอาจุดที่เป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ นี่สายเห็นไหมสายของแท้จะมีสลักอยู่ด้านหลังทั้งสองข้างเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนถอดเปลี่ยนสายได้เอง ในขณะที่ของปลอมครับ สายจะเป็นอย่างนี้เลย คือไม่สามารถเปลี่ยนถอดเปลี่ยนสายได้ จะไม่มีสลัก เห็นไหมจะไม่มีสลัก แล้วฝาหลังเนี่ยนูนมากๆ นูนมากๆ เห็นไหมครับ นี่คือสินค้าของปลอม เป็นไง ไม่เหมือนเลยใช่ไหมของแท้ของปลอม คราวนี้เรามาดูในส่วนของราคากันบ้าง ขอพูดเรื่องราคา เพื่อจะให้เพื่อนๆเข้าใจว่าของแท้และของปลอมเนี่ยราคามันก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับ เอาละมาดูกัน โอเค ที่บอกราคาตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยจะสนับสนุนให้ทุกคนซื้อของปลอมนะ แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจและรู้ไปเป็นข้อมูล ของปลอมทางซ้ายมือนี่นะครับ ในปัจจุบันนี้มีขายกันอยู่ที่ประมาณ 390 บาท จนถึง 1,590 บาท ของแท้ครับ ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 5,900 จนถึง 5,500 ลดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 จนถึง 3,900 เห็นไหมฮะ ราคามันแตกต่างกันมากๆ และขอย้ำตรงนี้ครับว่าไม่มีโปรอะไรที่ทำให้ G-Shock ขายต่ำกว่าราคา 2,000 ได้ อันนี้ย้ำไปเลย มีคนถามเข้ามาเยอะมาก โดยเฉพาะน้องๆที่ไม่รู้เรื่อง G-Shock จะถามเข้ามาว่า มีร้านเนี้ยขายอยู่ 390 แท้ไหม บอกเลยไม่แท้นะครับ ยังไงนั้นก็ไม่แท้ 1,500 ก็ไม่แท้นะครับ 2,000 ก็ไม่แท้นะครับ ของแท้มันขาย 3,000 กว่า อันนี้บอกไว้เลยนะครับ โอเค ผมคิดว่าทุกคนได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนที่มันเหมือนมากๆ จะมาทำให้ แต่ถ้ามันไม่เหมือนนะ จะไม่ทำรีวิวให้ จะไม่แนะนำให้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ต้องบอกไว้นิดนึง ผมนะครับ ที่ร้านผมนะ ขายแต่ของแท้อย่างเดียวเท่านั้น และ ผมร้านนาฬิการ้านนาฬิกาพิช watch นะครับ ไม่ขายสินค้าของปลอมเลย ขายแต่ของแท้อย่างเดียวเท่านั้น ขอย้ำนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ